โอละนอ เอาละฮะนี่เพิ่นว่าสาธุสาธุสาธุผู้ข้าขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุพลโตสะโกเยเทวาขอถวยเทพยดามาปกปักรักษา ลาสาธุเด้อคุณสิหมกแผ่นฟ้าคุณสิมหาแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพรหมยมมานานาที และคุณพระเมธรณีท้าวบนสูงองค์มารีพระจตุทั้งสี่พระตถาราธา พระวิรุฬหะพระวิรูปักขะพระกุเวรุราชขออำนาจเดชา ลาสาธุเด้อคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน ทั้งคุณศีลคุณทานจงมาปกจงมาบังจงมากัง มาเลี่ยม มาเทียม ไว้ โอละนอ นวลนวล เอ้ย สาธุสาจังว่าสาธุน้อมถวายบาทหน้าโถ องค์พุทโธธัมโมลาภสังโฆพร้อมผู้ข้ายอมือน้อมถวายถึงทุนทานกับนั่นเด้อกับคุณพระศรีอันผู้ที่มาภาคหน้าพระนางน้อมนบคุณอรหันแม่นทุกลุ่นน้อมกาวันถ้าขอกมาจนหมดทอดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลายแปดหมื่นลำนั้นเด้อลำในคืนเมื่อนี้จะมีข้างวางก่อนขอนั้นเด้อขอให้มาซอยทอนซอยทอนละบทบาทกันลำคอยนำความคิดแตกฉานยันกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่คุณพระแม่ธรณีพระฤาษีโยธรรมนำคำซอยสู้ขอนั้นเด้อขอให้ผู้ข้ารู้ผู้ข้ารู้ทุกใจวิชาขันธวหารปัญญาวาก่อนหอนั้นอรหันตาท่านเล็งยันสอดส่องให้นั่นเด้อให้สมองผู้ขาดีล้นเลื่อนคนขอให้ดีตลอดพุ่นแกงหงราตรี คนภาษีราตานังซอยบังปกป้องข่าวสีหลองมนกาคาถาเสกใส่ยานั้นเด้ออย่าให้ทองถึกได้หาไก่ข้างเหมือนไหมสาธุเด้อขอให้นึกคิดแน่นึกคิดได้โดยดังคำประสงค์เป็นคำของคำก่อนละมอนไหลปานำไหลน้ำตามจัดป้าจันก่อนซ่อนกายอาที่ใบบาดเบื้องในเรื่องลำต่ำสูงขอนั้นเด้อขอให้สมมาตรมังสมมาดมุงคักแน่ตามแผดประสานกับเสียงแก่นกลมกันหันเจ้าข้าพ่อนางลำขึ้นเสียงแก่นกลมกลมไปนำกันอาแม่นอมลอมให้สมสิ่งเบิ่งดีสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลละโลกนี้ โลกนี้ให้มาซอยสู้สักให้ป้าจักในตาป้าจักในตาระวังลำขึ้นนี่คุณความดีทำไว้แต่ปังหลังเข้าก่อนขอนั้นเดี๋ยวขอให้มาใส่ทอนดีได้ดังหมายคุณความดีนี้ละแม่นสั่งไว้ สั่งไว้หน่อยใหญ่กองบุญมานุนมาสู้ซอยพนังความกังให้สมบังมันนี่บารมีเคียงคมคุณนั้นนอกควรป่าไผ่พระพรหมพระบรมระลำให้เหลียงลำสู่ยำยามเมื่อปากนี้ละแม่นกาวตาน กาวตานเฝ้าแลนมาหาให้พญามาสู้ซอยสาธุกันประชาชนมล้อมให้ยินดีราดดืนกับทั้งขึ้นแม่นสอดยังไอ้คนหุ่มแหนสุดท้ายนี้นะขอกราบทุกแควนทุกแควนบ่าคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงสถิตอยู่แดนสวงควงและน้ำตามจันกับนั่นเดือกาประพรมในบ้านเจ้าของงานลำคาทั้งผู้ตายาบ้านลานไว้ก่อนลำ เป็นจะไดแม่มาตั้งหน้าตั้งตาฟังเถอะแม่ อย่าหลงเกินคำหมากเด้อแม่เด้อ แม่นว่าน้อนายสวัสดีพี่น้องทั้งหลายบ่ว่ายิงหรือใส่เท่าเท่าแก่แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ละพระสงฆ์องค์ขี้ทั้งนักปราชญ์เมธีผู้เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตนักปราชญ์บุคาอาจารย์ตลอดทั้งเจ้าหันศรัทธาเจ้าภาพเมื่อนี้ฉันขอประกาศให้ทราบทุกทั่วหัวคนฉันขอลำประกาศตนกลางวงกลางหันขออภัยเด้อทานเด้อท่านทางไกลทางไกลลำว่านี่สิให้ถือหัวใจของคนมันยากขอโทษเด้ออย่าฝ่าพากันปากฟังให้ดีที่ฟังให้บันเข้าที่ถูกตามระเบียบพากันฟังให้มันให้เรียบหน่อยใหญ่หญิงชายขออภัยเด้อนะอย่าเสียว่าฉันบอกผู้อยู่ใต้ หันละไปพากันอย่าบอกมันสิปวดเอ็นคอฉันสิได้ว่าไปผู้หลายอันหลายอย่างทุกวันนี้แม่นมันตากะลองกะลำทุกวันนี้แม่นมันตากะลองกะลำต้องให้มีศีลธรรมสมบัติผู้ใหญ่ขอโทษเด้อขอโทษเด้อคุณผู้มานำใส่ บุญหลายสายเย้าแม่เอ้ย ได้ยินแต่สื่อแต่เสียงแต่แต่เป็นเด็กน้อย เปิดเทียบตั้งพ่อใหญ่สังวานกับแม่ใหญ่พัสลี มื่อนี้มาปะทะกับตัวจริงของจริง ของแท้ ไม่ใช่ของปลอม <laughs> ขอโทษเด้อขอโทษเด้อคนผู้มาลำใส่ผู้มาลำใส่มือนี่ก็ได้ขออภัยเด้อนายเด้อนายการลำการลองก่อนศาสตร์ประจานเดี๋ยวนี้รัฐบาลเมืองไทยไม่ชอบลำเด้อพอลำเด้อแม่ลำให้ถูกระบอบวัฒนธรรมลำก็ต้องให้ลำแต่ทางที่ถูกจนละตลอดการพูดการใส่ภาษาให้มีค่ามีค่าให้มีจ้ามีจ้าจังสันจังแม่นทุกวันนี้ประเทศไทยความแลนทุกวันนี้ประเทศไทยความแลนขึ้นสู่ความดีเปลี่ยนไปนำแม่นทุกปีคำจากคำบอกขออภัยเด้อเจ้าเด้อเจ้าพวกนังฟังลำพักจดกันจำคำฉันประกาศเวลาได้เวลาฉันลำพาดเวลาได้เวลาฉันลำพาดผิดกติกาสละสละเสียงสูงเสียงต่ำยาฟ้าผ่าแม่นกันนำเบินดามาหลายผิดกฎหมายเอาสาเทผิดกฎหมายเอาสาเทเทกดาพ่อดาแม่ดาป่าดาหมาผิดกฎหมายแม่นอาญาทันละหูโทษยาเด้อพ่อยาเด้อแม่ยาว่าฉันเบาโพดเบาก็เบาไก่ปะหาเจ้าอา นาย อานายมาพบพ่อสิจับเจ้าได้พอก๊อกเฮ็ดอุ้ยมาเฮ็ดดิ เดี๋ยวนี้ขอตั้งใจบอกท่านทุกคู่หากันรอแม่นฟังอยู่อย่าเขียวอย่ากินแต่เดี๋ยวนี้กะยังเว้นอยู่ดอกคุณพ่อเพราะฟังไปหาแม่นนั่นถอจักว่าจะเข้าคันนั่นเด้อผู้นั่นเด้อนั่นเด้อคันนั่นเด้อผู้นั่นเด้อนั่นเด้อคันสิให้ฉันสาวไปแต่เดี๋ยวนี้มันก็โพดดอกที่เห็นว่าก็ได้ส่วนหมอลำมันก็โหลดสีตายผู้คนจ้องปองกว่าว่าลำสีลองสีลองเสียงเสาะเสียงใสรอฟังไปหาแม่นนั่นถอจักบางจักเข้าพวกเจ้าหน้าหอดังไฟขึ้นทางพวกเจ้าหน้าหอดังไฟขึ้นพวกเจ้าขี่ข้านยางข้านยางหัดยางหาดังอยู่รับฟังไปสิฟ้าไปยังกินข้าวแรงแล้วตัวสิฟ้าไปยังกินข้าวแรงแล้วตัว เดินหน้าสองถอยหลังสาม มันคือเข่าท่าจ้ะ โอ้เสี่ยว เสี่ยวอีพีว่านแม่ปะโทปะโทมาโพดโพบักโม่บักสาแท้ เอาเบิ่งกันนะหมอลำคูสอง เดินหน้าสองถอยหลังสามเมามาแล้วนอนไหนก็นอนได้แต่ขออย่างเดียว อย่าให้นอนใกล้คนหำเขียวก็พอ ว่ามันข่อยสิเมาละติเมีย ขนาดข่อยได้ดมกินกับซ้ำนี่ช่วยได้กินสิเอาหีไปแย่งแดนเตียว อนุญาตบาดคำเด้อ อ่ะก่อนเดินก่อนไกลด้วยมือสิบนิ้วของหมอลำบางอ่อนขออยู่ขึ้นว่างคิวตั้งดอกปทุมประชาติขอบูชาพระบาทเห็นงามยิ่งนักเป็นวงจักรร้อยแปดประการขอตั้งสัจจะอธิษฐานบ่ายนี้บ่ายพระพุทธคุณพระธรรมพระคุณพระสังฆคุณพร้อมได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ข้าย่อมือยกผู้ตายายายป่าลุงสูงต่ำน้อยหนุ่มซุ้มกำบ่ายนี้ไหวเพื่อเพเมตตาจิตตาใจจากคนฟังหาลังเถื่อหมอลำลำสลังพังผาดไปกะหวังว่าสิได้รับความบาไฟจากท่านผู้เจริญแล้วเพิ่นว่าบัณฑิตย่อมรู้พาด นักปราชญ์ย่อมรู้หลงหงคำย่อมถูกบ่วงไฟบักเทาย่อมตื่นไทยปลาไหลย่อมตื่นลั่นฉันย่อมตื่นเกิดเธอก็ย่อมตื่นทานโอ้ยหัวลานตื่นตะเกียง ไอ้ที่เสียงก็ยังตื่นซื้อแมวตนคือเพราะว่ามันตื่นฝูงหนู มองูต้องตายเพราะงูโบราณกล่าวไว้ว่าสิไปซ่ายังได้บ่ลำยางสองขาเนาะแม่เนาะสิไปซ่ายังได้บ่ลำยางสองขาตั้งแต่ควายไทยหน้าสี่ขาก็ยังลมผัวเมียความกันแล้วแทงลงยังเปิดขันมือเขาบ่ส่วนบ่มีเขาง่ายได้ การลองการล่ำเสียวเนเอานอนเป็นไปได้ยากต่อแม่น้ำลึกยังได้
แม่นลูกเมียผู้ใดมาเป็นแต่เลี้ยงง่าย
เอ้ยแสดงว่าอีพีมันมักเป็นสีม มวนยังพูดเดียวเอ้ยนี่สุดยอดอีหลีเอ้ยเจ้า อ่าอยากเบิ่งเจ้าของอย่าลืมเด้อ ช่องนนสตูดิโอเห็นเจ้าของเต้นทวนทวนอยู่นี่แหละ เอ้ยนน นนสตูดิโอ อ่ะค่อยเป็นค่อยไปสักกันพี่น้องยกที่แหลกแหกที่มานบ่ท่านเบาไหลใหญ่ห่างเนาะอ่ะค่อยเป็นค่อยไปค่อยไข่มาสีตายเดี๋ยวขั้นบ่ไปหาหมอปัวกันไว้เอาหมอแค้นเกี่ยวหมอลำสังวานจักบาทก่อนเฮาบ่ได้อ้าวเกี่ยวบ่ได้ ไปน้ำกันบ่ท่านได้เกี่ยวจ้าเทียเมียนี่แหละใครเกี่ยวผู้เบาคันเอาผัวลากะสิเอาผัวล้นนี่ละ คันเอาผัวเด็กน้อยลาบ่เอาคันเอาผัวล้นนี่มันจังสีดีบ่เปลืองตัวไหลเทือขึ้นตั้งแต่สี่ทุ่มตีห้าตายเลยไหวบ่นอนแล้วเนาะมันกินเหล้าหรือเหล้ากินบ่เนี่ยมันก็เซ่ทะเลทลายแท้เนาะบ่ เอาเด้อฟังเด้ออายใช้งามลูกของมานะมองเบิ่งแลมาสวยโกเลินคนทั้งกระดอนมาคือดังเรือใจมองเบิ่งไปมาคือเม็ดผู้ที่ตายไปแล้วเบิ่งแมวทางข้างเครือดนน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยหันมาแลเบิ่งเทมาคือเททักษิณงามไปหมดตลอดสิ้นลูกปงทรงดีมองอีกที่ทางหลังยังไปดูอายว่าใช้คนโกหลองเดินเพื่อนยังใช้คนโกหลองเดินเพื่อนยังพนังมองเบิ่งแล้วมาสวยโกดังมาหาย รูปอายจะงามนักหนารูปอายจะงามนักหนาเหมือนมิตรชัยบัญชาดาราหนังไทยมิตรชัยบัญชาผู้ตายจากไป ยิ้มหน่อยยิ้มนิดได้ไหม ยิ้มหน่อยยิ้มนิดได้ไหมโอดาราเมืองไทยจะสวยงามบาดตา ขยับนี่สิพ่อมิตรชัยบัญชาหรือเธอเนี่ยไม่เพชราหรือเธอเนี่ยไม่เพชราโอ้มาพี่มาไปเล่นหนังด้วยกันมาพี่มาไปเล่นหนังด้วยกันหันมาว่าลองดูนิดหน่อยหันมาว่าลองดูนิดหน่อยอดพอยิ้มหน่อยๆให้นางได้ชื่นใจ หลักจากให้หนูเมาไม่อายหลักจากให้ดูเมาไม่อายเปิดดกให้พี่ชายไม่ปองต้องใจใช่ตัวน้องตายเป็นแมงมีใช่ตัวน้องตายเป็นแมงมีขั้นบ่ได้สนีสิตอมไตงาคำสิตอมไตงาคำ คู่สองก็มีคู่สามก็มีบัดนี้เอา อาจารย์นักดนตรีเฮาสีมาลืมตุ่มต่ำจักบาทก่อนโอ้ยลองหมอลำคู่สองเป็นตาสีดีบ่ไป บัดนี้อาจารย์เฮา พอจะมาเห็นเป็นตะบ่ไหวแต่ละพอ หาวใส่เข่ามัดอวนมันพี่ได้ละพอ คันหาวใส่หีบ่ตายกับข้างเหลืองเด้อพอเด้อ
ตายยาแม่มถอดตายย้อนหี
อ่อนซ้อนเด่น อาเพิ่นว่าศาสตร์นะคือศาสตร์สิมาพี่น้องเท่าเท่าไรแห้งหัวงอกเท่านั้นตายไปแล้วสุกกินบ่ได้คือเห็ดกระด้างเพราะฉะนั้นเฝ้ามวนเฝ้ายิ่งเฝ้าสั่งคนงามความดีแต่อย่าเฝ้าตายอย่าหลายคนเด้อ อ่ะจำหมอแค้นเฮาบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาลูกขึ้นเด้อลูกฟอดลูกย้อนน้ำกันค่ะ จังว่าลำลำนี้ลำลำนี้บะเทียที่สัวลำลำนี้บะเทียที่สัวหาได้สัวหานั่นก็บ่ดีหาได้ที่หานั่นก็บ่สัวก็บ่สัวก็บ่สัวเด่นนอนวนเอ้ย ขอบคุณป๋าใหญ่ผู้ใจดี อยู่เด็กมีเฮียอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะเฮียนะขอบคุณค่ะ อาเดนพอธรรมดาพวกกันลำกะลองธรรมดาพวกกันลำกะลองมาต้องมีเจ้าของอยู่หลายสถานบันเดือนหนึ่งว่าจะฟังนิทานนิทานอดีตมนิทอกมากแล้วบ่คือกันดอกกันดอกพอกผู้คนฟังอผู้ล่างคนมาอยากฟังก่อนสอนก่อนซาดผู้ล่างคนอยากฟังบทฟังบาทฟังบาลาจังว่าทำนองบ่ละยังว่าสมองเอาสาแท้ๆผู้ล่างคนอยากฟังโจทย์ฟังแก่ฟังแก่ศาสนาเทียงกันละผู้ล่างคนอยากให้ลำพาชละเชนก็ละเชนกาผู้ล่างคนอยากให้ลำเสื้อป่าบาสมบัติผู้เดียวผู้ล่างคนอยากให้ข้าให้เตียเด้อกันบักใหญ่ไผ่นั่นเด้อนั่นแล้วไผ่พอที่ต้องให้ไล่ให้ไล่ต้นหันไปเลยผู้ล่างคนอยากให้ลำจะเจอเอามากสนมากซ้อผู้ล่างคนอยากให้จอให้จอเด็กนำลูกไปให้เด็กนำลูกไปมาละอกหัวใจหัวใจผู้ลำกระดออยากเอเลยมันเด้อพอเด้อพอการลองการลำสัวสิได้เงินคำเงินคำบาลังมันขาจางตีไปเมิดสุยางสุยางบาลำคอยลำแห้งเพราะว่าการแสดงผสมเลือสมสากันนั่นแล้วนั่นละขาลำบ่เข้าท่าพอตาบหาว่าบ่มีคู่มันลำดังอาบว่าดอกหูดอกหูห้องเฮงเอาให้เสียงบ่ไหลมาว่าลำยอมไว้ยังไม่ลำอยู่ไหนหัวคอหัวคอบังไปกับบ่มวนกวนมาลำยังมือยังมือค่อยจังไปตีนอกจากนี้ตีมามาแค่นอกจากนี้ตีมามาแค่แอวดีๆเด้อมัน อยู่ใกล้บ้านเจ้าของเนี่ย หากินบ่ไก่บ่ไก่บ่ไก่บินตกว่านกบินขาม คนเสลภูมิแม่นบ่
ปทุมรัฐ
แสดงว่าบ่ไก่บ่ไก่ตัวนี้ นอกจากนั้นอติมาบ่แค่นอกจากนั้นอติมาบ่แค่นว่าดักแยนเดาหลายเดาละพวกเราไก่งามจ้อยคันมาแคนย้อนหน่อยย้อนบาตีไปแนวไม่บัดมาเป็นโลกตาตีจะย้อนบ่ได้เราบ่ได้เราบ่ได้แพงไว้ตรงนี้แต่ตั้งหาเรื่องแนวตีแต่ตั้งหาเรื่องแนวตีแต่ว่าพวกพวกดีก็หากมีไหลล้นเพราะว่าคนบางนั้นมาเป็นคนลันสุดลาตาสิมาโอเดโอนอแล้วแต่ว่าเนี่ยเบิ่งทางเนี่ยเบิ่งทางเนี่ยเบิ่งทหารเนี่ยว่า น้ำแตกน้ำแตก เมื่อน่ะผักแก่นแก่นกะไหลซ้ำนี่เสื้อมองมันหู้มีหู้มันสิบ่ย่อย สดสดที่หมอแคน อ่ะสู้ตาย สู้เขาเด้อเอ้ยเด้อสู้บ่ได้เดี๋ยวน้องพาเสียว มันยังฮัลโหล โทรหากิ๊กสิ <laughs> โอ้ยขันรุ่นนี้ขันมีกิ๊กคนมาเหลือตนศาสตร์ เหลือตนศาสตร์ลูกผัวเด้ผัวโยใส่น้อง มาเป็นตะเปืองโอโมทะละเอ้ย
บ่มี
ผัวบ่มี
เออ
กันรุ่นนี้ผัวสิกินปลาทูตายเด้เนาะ
พอดีละเมียหมอแค่ละเด็กได้
นอกจากนั้นอาตีมาหมอแค่นนอกจากนั้นอาตีมาหมอแค่นว่าดักแยนเนาไหลเนาละพวกเราไอ้งามจอยอันหมอแคนย้อนน้อย ย้อนแต่บ้าตีไปแนวไม่บัดว่าเป็นโลกตาตีจะย้อนบ่ได้เราบ่ได้แพงไว้เหตุอย่างมีแต่ตาหาเรื่องแนวตีแต่ตั้งหาเรื่องแนวตีแต่ผู้อันนี้อดีก็หากมีไหลล้นเพราะว่าคนบางนั้นมาเป็นคนลันสุดลาตาเสียมาโอเดโอนอแล้วแต่มาเนี่ยเฮิงทายาเฮิงทายาเบิ่งทหารแนวว่า หมอลำบ่หัวซาพอต่างคนกันต่างเล่าต่างว่าบ่เอาเข้าใส่ใจ ที่ชมกันไปเพราะว่าจิตใจต่างกัน แต่ที่สำคัญที่เพื่อสังสรรค์ให้ปรับปรุงใหม่ เป็นธรรมดาคนเราเกิดมาตั้งจิตตั้งใจ ไม่ว่าอะไรที่ชมกันไป จากใจ จริงจริง ด้วยความเต็มใจท่าที่พ่อก็หมอลำจะขอไปปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ถูกใจ ก้าวตามสมัย ให้ทัน สังคม ตีขึ้นมาพี่น้องตีเพื่อก่ออย่าย่อเพื่อทำลายเด้อแนวใดบอดีให้พี่น้องชาวบ้านของเฮาคุณพ่อคุณแม่ให้เหยียบใส่น้ำยำใส่ตุ่มมาเมื่อนี้ถือเป็นลูกเป็นหลาน ถือเป็นลูกเป็นหลานจากคนเด้อรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆบังอ่อนเพชรน้องบัวขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำเกิดมามีกรรมไม่มีใครสนชีวิตน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนไม่มีใครสนเข้ามาเลียวมองไม่มีใครสนเข้ามาเลียวมอง โอ้มองมองมองโอ้มองมองมองใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สนเสียทีที่เกิดเป็นคนเสียทีที่เกิดเป็นคนสุดแสนจะทนเกิดมาได้ท่าโอวาสนาไม่มีคนมอง ไม่ป้องเถิดคุณหมายปองไม่ป้องเถิดคุณหมายปองใครอยากจะจ้องให้เร็วไว้หน่อยนะ หากสนฉันมาไม่เกี่ยงหรอกนะค่าดองถ้าต้องการเพียงสองน้องขอรับรองมาเป็นกระเดงต้องสนุกขึ้นแข้งจะต้องบรรเลงเพราะวันวิวาจะต้องบรรเลงเพราะวันวิวา วาสนาสาวนางมันน้อยวาสนาสาวนางมันน้อยบ่ว่าให้สู้เพิ่นเป็นเพิ่นสิลำเอาเงินเก้าล้านสิบล้านสิลำเอาเงินเก้าล้านสิบล้านไปซื้อบ้านมันสีหลังบ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่บ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่บ่หวังรอคอยให้ใจป่วยบ่สนคนรวยเอลีนา อีลี นา ขอบคุณค่ะ